ชมบรรยากาศอำลาเจ็ดเซียนสุดอบอุ่น ส่งไม้ต่อรุ่นใหม่ไปโอลิมปิกเกม ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์เพื่อมุ่งสู่ สามหมื่น ผู้ติดตามไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีชาวมนอนะฮะวันนี้ช่อง My Name is พามา ดูครับงานอำลาของเหล่าเจ็ดเซียนวอลเลย์บอลนะฮะ Seven Legends of Volleyball ของประเทศไทยนะครับก็วันนี้มีจัดกันที่ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับเราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับแล้วก็ผลการแข่งขัน นัดอำลาของพี่ๆทั้งเจ็ดนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ
นี่ก็เป็นป้าย backdrop หน้างานนะครับที่ให้แฟนๆเนี่ยสามารถมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะครับ ซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องบอกว่ายังจัดภายใต้มาตรการป้องกันโควิดนะครับไม่ได้มีการขายบัตรแบบปกตินะฮะ คนที่จะเข้างานได้เนี่ยต้องฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มนะครับแล้วก็ต้องตรวจ เอ ที เค ด้วยนะครับ ด้านหน้างานก็มีจุดตรวจกันนะครับ นี่ก็เป็นของที่ระลึกนะครับเสื้อนะครับ เจ็ดเซียนนะครับน่ารักดีนะครับ แล้วก็มีหมวกด้วย น่ารักครับราคาสี่ร้อยบาทนะครับทั้ง หมวกทั้งเสื้อนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้านะครับมี standee นะครับให้สามารถถ่ายรูป ร่วมกับทุกคนเป็นที่ระลึกได้นะครับก่อนจะเดินเข้าไปในสนามนะครับ โดยคู่แข่งของเจ็ดเซียนครับวันนี้ใช้ชื่อว่าทีมออลสตาร์ไทยลีกนะครับ นำมาโดยวิภาวีศรีทองนะครับปิยนุชแป้นน้อยพรพันธ์เกิดปราด กันติกาแก้วพิมพ์นะครับอัมพาสนสุรัตน์ นนภัทรมูลจักรคำนะครับดลพรสินโพคาริน่าเคาเซอร์ครับธนชาสุขสด แล้วก็ทิชากรบุญเลิศนะครับในเสื้อสีเหลืองที่กำลังวอร์มอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่น่าสนใจครับเหล่าพี่ๆเจ็ดเซียนเจอกับ นักกีฬาบางคนครับที่กำลังจะเป็นดาวรุ่งนะครับ มุ่งสู่ทีมชาติชุดใหญ่ต่อไปนะครับ ยังไม่รวมบางคนที่เล่นอยู่ต่างประเทศครับเสียดายที่ไม่ได้มานะครับ บางคนนี่ติดแข่งขันลีกอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ซึ่งก่อนแข่งขันก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ เมื่อกัปตันกิฟต์ครับวิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์นะครับ ก็ไม่สามารถลงแข่งขันได้ครับแล้วก็บอกสาเหตุนะครับที่ทุกคนเนี่ยต้องแสดงความยินดีครับเพราะว่าเธอกำลังตั้งครรภ์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงของกัปตันกิฟต์กันนะครับ
เหรอคะพี่
พอดีวันนี้อ่า ติดขัดนิดหน่อย
อ่า
กำลังจะมีข่าวดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่เป็นการ ตื่นเต้นเหมือนกันเลยนี่เป็นการประกาศเป็นที่แรกครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะก็เลยเพิ่งบอกเพิ่งบอกที่ที่แรกก็เลยคุณหมอสั่งมาว่า ให้งดผาดโหม แล้วเราคิดว่า ถ้าลงไปน่าจะต้องกระโดดได้น่าจะไม่ค่อยดีก็เลย วันนี้ก็เลยซื้อตัวเพื่อนต่างประเทศมาช่วย
ซึ่งจากการที่กัปตันกิฟต์วิลาวัณย์เนี่ย ลงเล่นไม่ได้นะครับ ก็เลยมีการเชิญ นักกีฬาครับแขกรับเชิญพิเศษมานะครับก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ดีทีเดียวนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าจะเป็น พวกเหล่านักกีฬาเกาหลีนะครับที่ เหล่าวอลเลย์บอลเจ็ดเซียนเนี่ยสนิทนะครับแต่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าใครนะครับที่มาเป็น อีกหนึ่งคนครับที่เล่นอยู่ในฝั่งเจ็ดเซียนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวกำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับ คือมีหกคนเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยครับสุดท้ายก็เปิดตัวจริงๆครับออกมาเป็น คุณรัศมีแขนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นดาราที่ เล่นวอลเลย์บอลได้ดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวดูครับว่าลีลาของรัศมีแขเป็นยังไงนะครับ ไปดูผลการแข่งขันกันบ้างนะครับก็ ฝั่งออสตาไทยลีกเนี่ยอยู่ในชุดสีเหลืองเนี่ยนะครับเสื้อสีเหลือง ส่วนทางฝั่งเจ็ดเซียนเนี่ยอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับ ก็แข่งกันแบบเซตเดียวรู้ผลนะครับ ดูครับ คุณรัศมีแขรับลูกโอ้โหเป็นไงครับ เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดีนะครับ เนี่ยครับรับลูกอีกแล้วครับ แล้วแต้มแรกเนี่ยเป็นฝั่ง ออสตาไทยลีกนำไปก่อนนะครับ แต้มแรกเป็นของ ออสตาไทยลีกก่อนนะครับ ก็บรรยากาศการแข่งขันเนี่ยเป็นไปอย่างสนุกสนานครับถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ ก็ผลัดกันทำคะแนนไปมานะครับ มีทั้ง ลูกเก๋าของฝั่งเจ็ดเซียนที่เราได้เห็นกันครับมีนุสลาเนี่ย หยอดหน้าเน็ตสวยๆหลายครั้งนะครับ แล้วก็มีคุณรัศมีแขมีตบทำคะแนนด้วยนะครับ ซึ่งการแข่งขันก็เป็นไปอย่างสนุกสนานครับถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ แล้วก็มีการสลับกันทำคะแนนนำกันนะครับ สุดท้ายฝั่งเจ็ดเซียนครับ กลับมาเอาชนะได้ครับที่ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับท่ามกลางรอยยิ้มนะครับเสียงหัวเราะของแฟนคลับ แล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศดีๆครับคืนวันเก่าๆที่เหล่าเจ็ดเซียน โลดแล่นแข่งขันอยู่ด้วยกันนะครับ หลังแข่งขันเสร็จครับก็มีพิธีการนะครับ ดอกเตอร์ก้องศักด ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับมีการ มอบโล่ที่ระลึกให้กับนักกีฬาทั้งเจ็ดคนครับที่ รับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนานครับ สร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จ รวมแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ก็เกียรติยศหลักๆที่พวกเธอทั้งเจ็ดคนเล่นร่วมกันและคว้ากันมาก็คือแชมป์เอเชียนคัพนะครับ แชมป์ชิงแชมป์เอเชียนะครับสองครั้งนะครับ แล้วก็มีเหรียญทองซีเกมสามครั้ง นับเฉพาะตอนที่เล่นรวมกันเจ็ดคนนี้นะครับ อีกทั้งพวกเธอครับยังเกือบสร้างประวัติศาสตร์ครับพาทีมชาติไทยครับไปแข่งขันโอลิมปิกเกมด้วยครับถึงสองครั้งด้วยกัน ทั้งในปี สองพันสิบหก ครับแล้วก็ สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเกือบนะครับเกือบจะได้ไปนะครับแต่ว่า ฉิวเฉียดนะครับไม่ได้ไปครับซึ่งเป็นสิ่งที่ พวกเธอฝันสูงสุดนะครับ ก็หลังจากนี้เนี่ยก็คงต้องฝากความฝันเหล่านั้นครับไว้กับเหล่า นักกีฬาดาวรุ่งที่กำลังขึ้นมานะครับ
ขอบพระคุณพี่ๆที่สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุข แล้วก็ แทบจะเป็น บุคคลต้นแบบเลยนะคะ หนูขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ ทุกครั้งที่ เอ่อหนูอยู่กับพวกพี่มาเนี่ย หนูมีความรู้สึกว่า หนูดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ที่ได้เข้ามาร่วมทีมพี่ๆได้อยู่ในทีมชาติไทย แล้วก็ทุกครั้ง ที่ไปแข่งขันไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ มัน มันมากกว่าประสบการณ์ชีวิต ซึ่ง หนูคิดว่าที่ผ่านมาที่มีพี่ๆทุกๆคน หนูรู้สึก
ให้กำลังใจน้องหน่อยนะคะ พูดไม่ไหวแล้ว
อันนี้เสร็จยัง
หลังจากที่พรพันธ์กล่าวเสร็จนะครับก็มีการ ส่งต่อนะครับถ้วยนะครับที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ การ ส่งต่อตำนานสู่ตำนานรุ่นใหม่ต่อไปนะครับ ซึ่งในงานนอกเหนือจากท่านผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยครับท่านนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแล้วนะครับก็ยังมี บุคคลอีกหลายคนครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเหล่าเจ็ดเซียนนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นคนนี้เลยครับคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับโค้ชออสครับเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกรครับก็มาร่วมงานด้วยนะครับ ก็มากล่าวคำอำลากับ น้องๆทั้งเจ็ดนะครับที่ เคยร่วมฝ่าฟันอุปสรรคกันมานะครับเกือบจะสร้างประวัติศาสตร์ไปโอลิมปิกเกมด้วยกันมานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จร่วมกันในหลายๆรายการนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ซาบซึ้งทีเดียวนะครับ บรรยากาศในตอนนั้นนะครับ ก็หลังจากนี้ครับฝันของพวกเธอทั้งเจ็ดคนครับในการสร้างประวัติศาสตร์ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบสุดท้าย ก็คงจะต้องไปฝากกันที่เหล่านักกีฬารุ่นน้องครับที่กำลังจะขึ้นมาครับ หลายๆคนก็อยู่ในทีมชุดสีเหลืองสักครู่นี้นะครับ บางคนก็กำลังเป็นนักกีฬาเยาวชนอยู่นะครับ ก็เราอาจจะได้ไปโอลิมปิกเกมครั้งหน้าเลยก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศการจัดกิจกรรมอำลานักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเจ็ดเซียนในงาน เจ็ด Legend of Volleyball นะครับที่จัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นเกียรติครับและก็ขอบคุณนักกีฬา ทั้งเจ็ดคนนะครับทั้งปลื้มจิตร์ ถินขาว นุศรา ต้อมคำ อรอุมา สิทธิรักษ์ อัมพร หญ้าผา มลิกา กันทอง วิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์และวรรณา บัวแก้วนะครับที่ อยู่ในใจแฟนวอลเลย์บอลแฟนกีฬาชาวไทยมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับก็ถือว่าเป็นนักกีฬาชุดประวัติศาสตร์ครับที่สร้างความสำเร็จ สร้างรอยยิ้มครับสร้างความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทยมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับก็ เราทั้งหมดครับก็อวยพรให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในอนาคตครับไม่ว่าจะทำงานหรือว่าดำเนินการใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ